Biohazard container located. Proceed to its location.
เฮ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงเออ ไปทุกคนไปลุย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  เพื่อนนำเลยเพื่อนเดี๋ยวเราตามเอง
Drone is ready to go.
ด้านล่างมันจะเคลียร์นะเพื่อน อ๋อเพื่อนลงมาแล้วเหรอ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน Go let's go let's go เข้าไปเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย
Go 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 go.
ยิงไปเลยเพื่อนยิงไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้โหระเบิด ตัวนึงอยู่ไหนหาไม่เจอมันอยู่ไหนวะ
Door door door.
อ๋อประตู ประตูยิงยิงยิง
Yeah yeah yeah. <laughs>
มาดิมาดิ โอ้ย สวยเพื่อนสวยสวยสวย
Nice work. Biohazard container secured.
โคตรมันเลยเว้ย <coughs> เล่นตัวอะไรดีว่า รีคูดีกว่า ตัวนี้โคตรโกงบอกเลยน้อง เฮ้ยมีคนเข้าแก๊งเราหนึ่งคนแล้วตอนนี้ สองคนแล้วครับผม สามแล้วครับผมตอนนี้ แล้วอีกคนหนึ่งจะรออะไรเล่าเปลี่ยนสิเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะ เรามาไล่บ่าวอันนี้กันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นรีคูดไหมนะครับ สวยไม่ต้องอย่างนี้แหละเพื่อน
Be ready to eliminate hostiles.
อ้าวมันวางไม่ได้เหรอ เฮียไม่ได้เล่นนานนี่กูลืมหมดแล้วแต่ ไฟระเบิดเลยวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีคนทุบประตูอ่ะ
Two thousand years later.
เชียเพื่อนกูยิงชิบหายไปแล้วสัตว์ทั้งภูแม่งเงียบไม่มีใครมาเลย
Careful the hole.
อ๋อระวังรูโอเคโอเคเพื่อนโอเค เฮ้ยนั่นคนเหรือวะเหี้ย เชียเกือบตายสัตว์ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ เชี่ยกูยิงได้ไงวะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงจากตรงนี้ว่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยสโคปแม่งบังว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมองไม่เห็นจริงนะเว้ย เฮ้ยแบน map สองแล้วเว้ยแบน map สอง
โอเคเพื่อน
มามามาเยี่ยมไม่ได้นานแล้วว่ะตื่นเต้นว่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ข่าวไอ้เอฟอัปเดตใหม่อะไอ้ Recruit จะเปลี่ยนใหม่ด้วยรี rework อะ
เออเห็นแล้วอาจารย์ส่งมาให้แล้วแสดงว่ามันน่าจะเล่นในแรงค์ได้ไหมดีกู
ไอ้ไอ้ เล่นได้เล่นได้มันจะเหมือนโอเปอเรเตอร์เลยเว้ย
ได้
มันกลายเป็นโอเปอเรเตอร์เลย
เฮ้ยไม่แบนนะครับ
แต่มันจะเลือกเลือกได้ฝั่งละตัวนะมันไม่ได้ห้าตัวเหมือนเมื่อก่อน
ไม่เอาตัวสีฟ้าสัตว์ไม่เอาตัวสีฟ้าเปลี่ยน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 ไอ้มอสไอ้ไอ้สเลดเลย
ได้ได้เอ้ยแบนนี่แบนนี่
เอ้ย
สเลด สเลดเลย
เจียอย่างปั่นเลยว่ะ ไอ้ตอนนี้กูได้คอนเทนต์แล้วสัตว์
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ไปนี่
กูว่าได้ได้มาแนวนี้แน่ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไอ้ตัวนี้
ไปม่วงก็ได้ไปม่วงไปม่วงเฮ้ยกดไม่ทัน
เฮ้ยไปมาดู อย่าเออกูตายก็รู้แล้ว
อย่าลุกเลยสัตว์
เกิดไม่ทันไอ้เหี้ย
ได้ได้ ว่ามันอาจจะแบนคนตีได้นะ เฮ้ยตัวอะไรดีวะ อยากเล่นรีคูดไหม
ไม่มาดี
ยังไงก็ชั้นบนอ่ะ บอกเลย
ชั้นบนใช่ไหม
แน่นอน
Your drone has found a bomb. Did a bomb. Make your way to its location and defuse it.
วังซีนแล้วเอ้ยวังซีนเล่นโล่ว่ะเยสโคตรด้วยระวัง
เอามากูกูเปิดให้กูเปิดให้เลย
เคโคตรโหดเลยสัตว์
เยสเยสเยส
เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูให้
ดีไหม
น่าอยู่ใน site ตัวนึง มันมีมิวอ่ะ เอาตัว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  ใน site มีหนึ่งตัวใน site มีหนึ่งตัว มาแตกน้อง เกือบตายเหี้ย
เอ้ยไปช่วย เหี้ยหัวแล้วมั้งนี่นั่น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 นี่มีได้ได้ได้หยิบกดเลยมันอยู่ตรงนั้นพอดีเลยทิ้งก็เลยทิ้งก็เลยมั้ง
แล้วแล้ว
โอเคไป
วันนี้วันนี้วันนี้
เอาติดอีก
มันหนีไปนู้นมันหนีไปนู้น
เข้าทิ้ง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 เข้า
เฮ้ยในไซส์เป็นหนึ่งตัวป่ะ
มามามาต้อง
ไม่ใช่สองตัวสองตัวเฮ้ยเข้าเลย
ตายตายตายบัง
ไปได้ไป
เข้าเลยเข้า
บังบังแวนบัง
ได้ไปได้
เลยบุกเลยบุกเลย
แวนแล้วบังแวนแล้ว
ไปมีระเบิดเลยไปเลย
บัง อ่าตาย
Defuser is no longer in possession. The defuser has been secured.
ตาย
One op four remaining.
ด้วยบังด้วยด้วย
มาดิ
สวยเย็ดเย็ดเย็ด
ด้วย
มาดิน้องมาดิ
มันต้องแบบนี้เว้ย
ต้องมันนี้เลยพี่บ้าว โอเคโอเคโอเคเลย จัด
Setting the welcome mat. Setting the welcome mat.
Bomb located by Op four.
Deploying mobile cover.
เอ้
โอ้ย
ย นี่มันเล่นสเต็ปว่ะ ไม่ได้เล่นเลย
โลมาว่ะ
รัดมันรัดนะวะรัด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 
เออ โอ้เชี่ยเต็มเลย
ไม่เหรอ
เข้าบนเข้าบนมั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 นเร็วมากมันเร็วมากสารหลบแล้วมันมันรู้มันรู้ มันวิ่งตามมาแล้วมันวิ่งตามมาเลย มันมาแบบเร็วมาก
โอ้ย
ได้ได้ สองตัวนะสองตัวนะ บังอยู่นี่บังอยู่นี่ สวย นี่บักบักบักอยู่นี่
เชี่ยเอ้ยมองไม่เห็น
ตามบักอยู่นี่
One friendly operator remaining.
เนี่ย
Op four, last stop standing.
นี่บักอยู่นี่
เฮีย
เฮ้ย
god
Mission failure.
เหี้ยเกือบได้เกือบสวยได้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่มีตัวโล่อะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเพื่อน
มาแล้ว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 
โอ้ยกูตาบอดเพื่อนโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเอื้ออ้อเอื้อเชี่ยกูรอดเฉยแล้วว่ะ
รอดเฉยเนี่ย
เออ
สวยสวยสวย
สวย
Friendlies victorious.
มาดิครับ
Hostiles eliminated.
จี จี ดับเบิลยู พี น้อง
Easy bro easy bro
เหี้ยคนน่าเกลียดเลย <laughs> น่าคนน่าเกลียดเลย
<laughs> ดูหน้ากูดิ
อย่า
กลางย้อยเลย